หลักไวยากรณ์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่ 2 ข้อ 3 sou desu และ chigaimasu ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักคำศัพท์สองคำนี้นะคะ so หมายถึง เช่นนั้น อย่างนั้น chigau หมายถึง ไม่ใช่ ผิด แตกต่าง ต่างกัน ไม่เหมือนกัน ซึ่งสองคำนี้จะเป็นการพูดแบบกันเอง ใช้พูดกับเพื่อนหรือว่าคนสนิท เรามาดูไวยากรณ์กันนะคะ sou desu หมายถึง เป็นเช่นนั้น เป็นอย่างนั้น ใช้ตอบรับประโยคคำถามที่แสดงความเห็นด้วย ซึ่งจะเป็นการพูดแบบสุภาพ chigaimasu ก็มาจากคำว่า chigau ที่มีความหมายดังที่กล่าวมาก่อนนั้น แต่ถ้าแปลง่ายๆเลยก็คือไม่ใช่ แตกต่าง ใช้ตอบปฏิเสธประโยคคำถามแบบสุภาพ はいหมายถึงใช่ จะใช้คู่กับ sou desu いいえหมายถึงไม่ใช่ เปล่า จะใช้คู่กับ chigaimasu ตัวอย่างการใช้ sou desu これはコーヒーですかนี่คือกาแฟใช่ไหม ในรูปนี้เป็นกาแฟนะคะ ซึ่งก็ถูกต้องตามที่เขาถาม เราก็ตอบว่าはいそうですหมายถึงใช่ค่ะ เป็นเช่นนั้น ซึ่งการใช้ sou desu ในข้อนี้ก็ประมาณว่า sou desu เป็นตัวแทนของประโยคด้านบน ก็คือไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องราวของประโยคด้านบนแล้ว ไม่ว่าคนพูดจะพูดยาวแค่ไหน เราก็ตอบแค่はいそうですได้เลยถ้าเราเห็นด้วย การใช้ chigaimasu คำถามเดิมจากตัวอย่างที่แล้วこれはコーヒーですかแต่ในรูปเป็นชานะคะ ไม่ใช่กาแฟ ถ้าไม่ใช่ในบทที่ 1 เราก็จะตอบปฏิเสธいいえコーヒーじゃありませんหรือตอบคำตอบที่ถูกต้องいいえ紅茶ですแต่ในบทนี้ตอบいいえ chigaimasu เปล่า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ค่ะ chigaimasu ก็เป็นตัวแทนประโยคเหมือนกับ sou desu แต่เป็นแบบปฏิเสธ